คุณมากๆเลยนะคะ คุณพี่ทองสุขนะคะ อยู่อำเภอตาลสุมจังหวัดอุบลราชธานี เลือกซื้อเลือกช็อปนะคะ ผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอ สีเขียวปีกแมงทับ สีเขียวปีกแมงทับสวยๆเซตนี้คุณลูกค้าขา สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเนาะขนาดหน้าผ้า หนึ่งร้อย ความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรวันนี้นุ่มมีถุงผ้าแล้วก็ริบบิ้นแถมให้ฟรีหนึ่งเซตแบบนี้เลย จ่ายเพียงแค่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท เท่านั้นฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะคะทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วย งานผ้าไทยของฝากสวยๆนะคะ จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราในวันนี้ สีเขียวไม่ได้มีแค่สีเขียวปีกแมงทับ ยังมีสีเขียวมิ้นท์นะคะ คุณลูกค้าขาสวยไหมผืนนี้สีเขียวมิ้นท์นะ คุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งซื้อผ้าไปตัดเย็บเองเพิ่มเติมได้นะคะ หรือว่าอยากให้ทางร้านของเราตัดให้ด้วยนะคะ ค่าผ้าพร้อมค่าตัดอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ผืนนี้จะเป็นสีเขียวหัวเป็ด ผืนนี้จะเป็นสีเขียวหัวเป็ด จะเป็นสีเขียวที่มีความเข้มมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้านะ หรือว่านะคะ คุณลูกค้าชอบสีเขียวที่มีความสวยสดใส เรียกว่าสีเขียวพาสเทล ผืนนี้เรียกว่าสีเขียวพาสเทลสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าจะชอบสีเขียวสุดคลาสสิกวันนี้กับสีเขียวเบล สีเขียวสุดคลาสสิกวันนี้สีเขียวเบลสวยนะคะ น่ารักมากๆเลยใช่ไหมคะ เป็นสีเฉดสีที่แบบว่ามีความคลาสสิกนะคุณลูกค้านะ ใส่ดีใส่ง่ายใส่สบาย ซึ่งคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย สี่ร้อยเก้าสิบ บาท สี่ร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย หรือว่าจะรับสีเขียวมิ้นท์แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะ ราคาผืนละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท สามารถนำไปตัดเสื้อได้หนึ่งตัวค่ะ หรือว่าจะนำไปตัดผ้าถุงก็ได้หนึ่งชิ้นได้ได้หนึ่งผืนเนาะ จะนำไปตัดเป็นกระโปรงก็ได้หนึ่งตัวเช่นเดียวกัน ดังนั้น ถ้าคุณลูกค้าจะนำไปตัดทั้งชุด อย่างเช่นอยากได้สีเขียวมิ้นท์ทั้งชุดเลยนะคะ ผ้าถุงก็อยากได้สีเขียวมิ้นท์เหมือนกัน รับสองผืนนะ เก้าร้อยแปดสิบ บาท รับสองผืน เก้าร้อยแปดสิบ บาท วันนี้คุณลูกค้าจะได้รับนะคะ ผลิตภัณฑ์ของแถมเป็นผ้าขาวม้าผืนละหนึ่งร้อยบาท พร้อมริบบิ้นนะคะ ชิ้นละสิบ บาท คุณลูกค้าขาเซตนี้แถมให้ฟรีเลยสำหรับคุณลูกค้าที่รับเป็นเซตนะ รับเป็นผ้าตัดชุด เก้าร้อยแปดสิบ บาทได้เลยค่ะ คุณลูกค้าคะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด คุณลูกค้าอยากได้ผืนไหนเฉดไหน เลือกชมเลือกช็อปได้เลยนะคะ หรือว่าจะรับนะคะ เป็นสีเขียวสดใสผืนนี้สีเขียวพาสเทลสวยมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าเป็นสีเขียวที่เข้มที่สุดตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นสีเขียวหัวเป็ด สีเขียวหัวเป็ดค่ะ คุณลูกค้านะ แล้วก็สีเขียวนะคะ ที่อยู่ในหุ่นเรียกว่าสีเขียวมิ้นท์นะคะ แล้วก็ผืนนี้ค่ะ ที่คุณพี่ทองสุขนะคะ อยู่อำเภอตาลสุมค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีเลือกซื้อเลือกช็อปจะเป็นสีเขียวปีกแมงทับขนาดหน้าผ้าหนึ่งร้อยความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรสามารถนำไปตัดเสื้อได้เลยนะคะ เหมือนเสื้อที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมอยู่ในขณะนี้ เป็นผ้ารุ่นเดียวกัน เป็นผ้ารุ่นเดียวกันนะคะ ราคาผืนละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วย นอกเหนือจากมีของขวัญของฝากสุดพิเศษให้แล้ว จัดส่งฟรีทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code นะ ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลย เดี๋ยวนุ่มส่งรูปให้ดูให้ชมเพิ่มเติมด้วย ขอบพระคุณคุณพี่ทองสุขอยู่อำเภอตาลสุมจังหวัดอุบลราชธานี สี่ร้อยเก้าสิบ บาท เก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้เลย ขอบพระคุณมากๆค่ะ